ในช่วงนี้เห็นมีข่าว ของนักเขียนการ์ตูน มังงะ ญี่ปุ่น ท่านหนึ่งนะเรียวมิสุกะอะไรนะ ที่จริงเขาไม่ได้ทำนายอะไรหรอกเขียนเป็นการ์ตูนแต่ว่า เนื้อหาในการ์ตูนนั้นมันตรงกับภัยพิบัติ ทางธรรมชาติอยู่บ่อยครั้ง แล้วที่เขาเขียนไว้คือวันที่ห้าที่จะถึงนี้นะ วันพรุ่งนี้นะจะมีสึนามิ สูงถึงสองร้อยเมตรนะที่ญี่ปุ่น ในการ์ตูนก็แน่นอนนะมีคนบาดเจ็บล้มตายเยอะแยะอะไรเงี้ย คนก็แตกตื่นนะ ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่แผ่นดินไหวอยู่บ่อยๆเป็นปกติอยู่แล้วนะ คนญี่ปุ่นก็อาจจะชินที่อยู่แต่ว่านักท่องเที่ยวหายไปครึ่งนึงเลยตอนนี้นะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวแถวเอเชียเรา นะไม่เคยกล้าไปยกเลิกตั๋วเครื่องบินยกเลิกที่พัก กลัวจะเจอคลื่นสึนามิ มีอิทธิพลขนาดนั้นนะการ์ตูนเล่มหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์ก็ออกมาเตือนว่า มันไม่ได้มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์อะไรที่จะเกิดสึนามิคลื่นสูงตั้งสองร้อยเมตรขนาดนั้น นะแต่คนก็กลัวไปก่อน ข่าวลือนี่ เป็นเรื่องที่ น่ากลัว ไม่ว่าจะข่าวลือเรื่องอะไรนะ นะถ้ามีคนเชื่อจำนวนน้อยไม่เท่าไหร่แต่พอมีคนเชื่อจำนวนมากๆเข้าเนี่ย มีผลกระทบต่อประเทศชาติได้นะ พระพุทธเจ้าจึงสอนว่า ไม่ถือมงคลตื่นข่าว นะสำหรับอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยอันนี้เป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งนะ ไม่ถือมงคลตื่นข่าว นะ ฟังดูอย่างนี้ก็มันคืออะไรมงคลตื่นข่าว ไม่เขาไม่เชื่อข่าวลือนั่นแหละ แต่ที่โยมมักจะเชื่อคือไอ้เรื่องที่เป็นมงคลทั้งหลาย มีข่าวลือว่ามีพระศรีอริยเมตไตรเกิดขึ้นแล้วมีข่าวลือว่ามีผู้วิเศษที่นู่นที่นี่เกิดขึ้นอะไรเงี้ย คนก็จะแห่ไป ที่โน่นศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์ก็แห่ไปละ มันบ่งบอกถึงสภาพจิตที่มันอ่อนแอ ไปที่แห่ไปไม่ใช่อะไรหวังจะไปพึ่งพิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์แค่นั้นเอง ไม่ได้คิดว่าจะพึ่งพิงตัวเอง มันก็เลยเกิดภาวะที่ถือมงคลตื่นข่าวขึ้นมา ภายนอกก็ เป็นผลเสียต่อ เศรษฐกิจอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าไอ้ภายในคือผลเสียต่อจิตใจของตัวเอง ทำให้เราอ่อนแอไปทุกวันทุกวัน เนี่ยยิ่งพอเจอ ความทุกข์อะไรเกิดขึ้นเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยหรือว่าตรงโน้นหมอเก่ง ตรงนี้มีผู้วิเศษที่จะรักษาให้หายได้แห่ไปแล้ว นี่คือเรื่องข่าวลือ ถ้าเรามีจิตใจเข้มแข็งนะ มีสติสัมปชัญญะอยู่เนืองๆมันจะรักษาจิตให้เป็นปกติอยู่ได้นะมันจะมองข้ามเรื่องพวกนี้ นะเพราะมันไม่มีเหตุมีผลอะไร ท่านสมควรจะเชื่ออย่างเงี้ย ไม่เชื่อข่าวลือกับการมีความระมัดระวัง ป้องกันตนเองไว้ก่อนมันคนละเรื่องกัน นะเพราะบางเรื่องนี่ ต่อให้ไม่มีวี่แววว่าจะเกิดบางบางอย่างมันก็เกิดได้ใช่ไหมอุบัติเหตุทั้งหลายอย่างนี้เป็นต้น นะอันนั้นไม่ต้องรอให้ข่าวลือมีสติสัมปชัญญะไว้ป้องกันตัวเอง จะล้มยังไงให้เจ็บน้อยที่สุดนะอะไรเงี้ย จะเผชิญหน้าเหตุการณ์นั้นยังไงให้ทุกข์น้อยที่สุด อันนี้เป็นเรื่องเฉพาะหน้า นะแต่ข่าวลือก็แปลว่าจิตเรามันไปติดอยู่กับอนาคตนะไปคาดหวังสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต มันหลายเรื่องที่เราเป็นกันอยู่ถ้า หาเงินไม่ได้เท่านี้ชีวิตมันจะแย่ยังไง หาเงินส่งลูกเรียนไม่ได้แล้วมันจะเป็นยังไง บางทีไปทุกข์ล่วงหน้าอยู่เป็นปีๆนะ เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วมันรักษาไม่ได้เราจะตายตายแล้วจะไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ มันเกิดความทุกข์ความกังวลในอนาคตนะมันไม่อยู่กับปัจจุบันขณะ ถ้าเอาเข้าจริงเวลาเราอยู่ปัจจุบันขณะจริงๆนะมันไม่มีใครเกิดไม่มีใครตายนะ นะเมื่อวานนี้โยมโทรมาจากอังกฤษ นะโทรมาถาม เอ๊ะภาวนาไปเกิดความสงสัยไป แล้วจะปฏิบัติไปเพื่ออะไร เราจะทำไปทำไมอย่างเงี้ยนะ ทำบุญให้ทานเจริญภาวนารักษาศีลจะทำไปทำไม ถ้าตอบแบบชาวพุทธก็จะบอกว่า ก็ทำไปเพื่อพัฒนากรรมของตัวเองนี่แหละ พัฒนาพฤติกรรมพัฒนาการกระทำ พัฒนา mindset ตัวเองนี่แหละให้มันดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะอันนี้พูดแบบ สมมติสัจจะนะแต่ถ้าเป็นปรมัตถสัจจะก็ไม่ใช่เพื่ออะไรทั้งนั้น เพราะที่จริงแล้วไม่มีใครเคยเกิดขึ้นมาในโลกนี้ไม่มีใครเกิดไม่มีใครตาย มีแต่ธรรมชาติล้วนๆนี่มันทำงานอยู่ ไว้ที่เราภาวนาอยู่นี่ก็เพื่อให้เข้าใจธรรมชาติล้วนๆเหล่านี้ว่ามันเป็นยังไงแค่นั้น จะได้ไม่ไปหลงวุ่นวายอะไรไปกับมันปรุงแต่งไปกับอดีตมั่งอนาคตมั่งอยู่อย่างนั้น ถ้าเราเข้าใจปรมัตถสัจจะภายใน นะภายนอกก็เท่ากันนะนะ ไม่มีอะไรแตกต่างกันเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับนะ ไม่มีในกอเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปไม่มีในขอเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปมีแต่ธรรมชาติเกิดแล้วก็ดับอยู่แค่นี้ อันนี้ที่เราฝึกภาวนาอยู่ก็เพื่อการนี้โดยเฉพาะ นั้นถ้าเราฝึกฝนตัวเองอยู่เนืองๆมันก็จะทำให้เรา ค่อยๆเข้าใจขึ้นมา ไม่ต้องอะไรมากเวลาภาวนาใหม่มันก็อยากได้ดีทั้งนั้นแหละอยากจะ มีสมาธิอยากจะดับทุกข์ได้อยากจะพ้นจากความทุกข์อะไรเงี้ย นะพอถึงจุดหนึ่งเนี่ย พอใจมันเป็นกลางวางเฉยต่ออารมณ์เนี่ยมันจะรู้สึกไม่รู้ทำไปเพื่ออะไรนะภาวะนี้มันจะเกิดขึ้น แล้วก็จะมีอยู่สองอย่างก็คือ ก็ยังทำอยู่มีความเพียรอยู่ภายในอย่างนั้นแหละเพราะรู้ว่าถ้าขาดสติสัมปชัญญะเมื่อไหร่ความทุกข์ก็จะเข้ามาจู่โจมจิตใจของเราอย่างเงี้ยนะ นะ ก็อีกกลุ่มหนึ่งก็เลื่อยเปื่อยเฉยแฉะไปเลยนะพอเห็นว่าไม่ค่อยจะทุกข์กูก็ นะไม่ค่อยจะมีความเพียรนะความเพียรจะหดหาย ปล่อยชีวิตให้เรื่อยเปื่อยไป นะอย่างนี้ก็มี นะอันนี้ก็อยู่ที่ตัวเรา เราจะฝึกฝนตัวเองยังไงนะ นะหรือเป้าหมายเราชัดเจนพอไหม นะถ้าเป้าหมายเพื่อความดับทุกข์เนี่ยมันก็จะไม่ทิ้งความเพียร แต่พอสบายใจขึ้นมาหน่อยเลิกนี่แปลว่าชีวิตมันไร้เป้าหมาย มันเหมือนกับที่เรา มีความรู้ทางโลกนั่นแหละ พอยังไม่ได้เรียนก็อยากจะเรียน อยากจะจบชั้นโน้นชั้นนี้อยากจะรู้เรื่องโน้นเรื่องนี้ขึ้นมาอย่างนี้นะพอเรียนตอนเรียนก็ขยันขันแข็งดี นะพอเรียนจบแล้วก็ไม่รู้จะไปทำอะไรนะ เรียนจบแล้วก็รู้สึกเฉยๆมันไม่ได้น่าตื่นเต้นเหมือนก่อนที่ เราจะเรียนด้วยซ้ำไปอย่างนี้เป็นต้น นะแล้วในการภาวนานี่เป็นอย่างนี้นะ นะ ก่อนจะปฏิบัติก็อยากจะเป็นอย่างนั้นอยากจะเป็นอย่างนี้อยากจะ มีดวงตาเห็นธรรมอย่างนี้เป็นต้นนะแต่พอมันถึงจุดนั้นจริงๆเข้านะ มันมีความรู้สึกว่า มันไม่รู้จะเป็นไปเพื่ออะไรอย่างนี้นะ นะตอนนี้หลายคนก็จะ ประมาทอยู่ แต่ถ้า เป้าหมายเราชัดเจนเราก็จะเดินหน้าไปเรื่อยๆ ธรรมชาติเป็นอย่างนั้น มันก็ระวังเรื่อง การถือมงคลตื่นข่าวนะสำหรับอุบาสกอุบาสิกา ไม่มีผู้วิเศษที่ไหนที่จะมาช่วยให้เราเป็นอะไรขึ้นมาได้นะมีแต่การความเพียรของเราอ่ะ มีแต่การฝึกฝน การลงมือทำงานของเรานี่แหละ ทำงานทั้งภายในทำงานทั้งภายนอกเนี่ยนะ งานภายในก็คือการ ฝึกจิตฝึกใจตัวเองงานภายนอกก็ ทำหน้าที่ของพลเมืองที่ดีนะตามสมมติบัญญัติไปนะตอนนี้เป็นอะไรเป็นอุบาสกอุบาสิกาเป็นพระเป็นโยม เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูก เป็นเจ้านายเป็นลูกน้องอะไรเงี้ยนะ นะรวมถึงเป็นคนที่จะมีความตายเป็นเบื้องหน้านะ ภาษาบาลีใช้คำว่ามัจจุมัจจุเวลาเราเห็นศัพท์นี้นะ นะภาษาบาลีก็แปลว่าผู้จะ มีความตายเป็นธรรมดาอย่างเงี้ยนะ มีความตายรออยู่เบื้องหน้าอยู่แล้วจะป่วยหรือไม่ป่วยมันก็ตายจะเป็นอะไรหรือไม่เป็นอะไรมันก็ตายจะเก่งขนาดไหนมันก็ตายจะโง่ขนาดไหนมันก็ตายอะไรอย่างเงี้ย เวลาไปเจอศัพท์บาลีศัพท์นี้ นะบางทีก็แปลเอาง่ายๆสัตว์ทั้งหลาย แต่จริงๆแล้ว เป็นสำนวนอย่างหนึ่ง เป็นความหมายทางธรรมอย่างหนึ่งว่าเออทุกคนล้วนแล้วแต่มีความตายเป็น เป็นธงที่ปักรอเราอยู่ นะถ้าเข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ย อันนี้ถ้าคนที่ยัง ติดอยู่กับสมมติบัญญัติมากๆนะเรื่องของสมมติมากๆเนี่ยนะ นะก็เกิดความหวาดกลัวความตายขึ้นมาเกิดความไม่ประมาทขึ้นมา ตั้งใจที่จะบำเพ็ญเพียร แต่คนที่เข้าใจในเรื่องของปรมัตถสัจจะพอสมควรแล้วภาวนามานานแล้วเนี่ย ก็จะไม่กลัวความตาย รู้อยู่แล้วว่ามันจะยังไงก็ต้องถึงวันนั้นนะแต่ว่าจะอยู่ปัจจุบันยังไงให้ ชีวิตมีคุณค่านะ อยู่ยังไงให้มีสติปัญญา เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตอยู่นะเรื่องนี้สำคัญกว่า ตอนนี้ก็ไปทำหน้าที่ ของตัวเองให้มันถูกแค่นั้นแหละ ชีวิตเราก็จะดำเนินไปอย่างนี้แหละนะมีเรื่องถูกใจไม่ถูกใจมีข่าวลือมี ข่าวที่ดีไม่ดีอะไรโผล่ขึ้นมามีอะไรเปลี่ยนแปลง เรื่องนู้นเรื่องนี้เกิดขึ้นให้เห็น อยู่เป็นปกติอย่างนี้นะไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไร นะนี่ถ้าเรามีความเชื่อที่ผิดๆตั้งแต่เบื้องต้นอย่างนี้นะ นะพระเจ้าสอนให้เชื่อเรื่องอะไรถ้าของพุทธเราคือสอนให้เชื่อเรื่องของกรรมและผลแห่งกรรมสอนให้เชื่อเรื่องการตรัสรู้ของพระเจ้า นี่เป็นต้น ถ้าเราสอนว่าถ้าเราเชื่อเรื่องอย่างเงี้ยเชื่อว่าทำดีแล้วได้ดี ทำดีก็จะมีความสุขเป็นผลทำชั่วก็จะมีความทุกข์เป็นผลอย่างเงี้ยนะ นะเชื่อว่าทุกการกระทำล้วนมีผล เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเจออยู่ทุกวันนี่แปลว่าเป็นผลแห่งกรรมที่เราเคยกระทำมา มันก็จะเลิกวุ่นวายคนอื่นเขาไม่ต้องไปทะเลาะกับใครไม่ต้องไปเที่ยวฆ่าใคร นะเชื่อว่าพระเจ้าตรัสรู้จริงเนี่ยนะ นะว่าในสิ่งที่พระเจ้าทรงสอนเอาไว้แสดงเอาไว้เนี่ยเป็นเรื่องจริง นะ อะไรจะเป็นคุณงามความดีเราก็จะลงมือทำแล้วทีนี้ นะมีความเชื่ออย่างถูกต้องเป็นเบื้องต้นตัวสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นที่ถูกต้อง มีความคิดที่ถูกต้องตั้งแต่เบื้องต้นนะบางทีเราเอ๊ะเราศรัทธาอยู่ตรงไหนในมรรคแปดบางทีไม่ปรากฏให้เห็นหรอก อย่างกรณีของที่เราสวดกันเมื่อวานเนี่ยนะสัมมา วาจาอะไรโอเค มันอยู่ในสัมมาวาจา ศีลห้าเนี่ยนะ นะตัว เว้นจากการพูดเท็จมันอยู่ในสัมมาวาจา เว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์พูดผิดในกามมันอยู่ในสัมมากัมมันตะเนี่ยอ่าแล้ว เว้นจากการดื่มสุราเมรัยมันอยู่ตรงไหนอ่ะมันก็อยู่ที่ตัว ตัวสัมมาสตินั่นแหละนะเพราะว่าการดื่มสุราเป็นการทำลายสติ นะ ไอ้ตัวศรัทธาพวกนี้อยู่ที่ไหนกันยังไงอยู่ในสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเนี่ยนะ เวลาเราวิเคราะห์ธรรมสงเคราะห์ธรรมนะมันก็จะ อยู่ในคือพูดตรงไหนก็ไม่พ้นจากมรรคแปด ที่พระเจ้าสอนไว้เพียงแต่ว่าบางทีไม่ได้แสดงออกมาตรงๆแค่นั้นเอง นะทีนี้ถ้าเราเข้าใจหลักธรรมแล้วก็น้อมมาสอนตัวเองเนี่ยนะ อยู่เนืองๆก็จะทำให้เราเข้าใจชีวิตเข้าใจโลกมากขึ้น นะเพราะว่าเอาแค่ชีวิตหนึ่งของเราเนี่ย กับความทุกข์ของตัวเองเนี่ยก็ไม่มีเวลาพอเลยนะ ไม่ต้องไปพูดถึงการไปโกรธเกลียดคนนู้นคนนี้ไปเชื่อหลงเชื่อเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยมันทำทำให้เสียเวลาชีวิตไปเปล่าๆไม่ได้มีประโยชน์อะไร มันก็ค่อยๆฝึกไปอย่าประมาทแค่นั้นนะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัตรกัน